ขอแสดงความยินดีกับอุสมานเดมเบเล่เจ้าของบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยครับผมตามคาดเหมาะสมและคู่ควรอย่างยิ่งไร้ข้อกังขาสำหรับบัลลงดอร์ในปีนี้ครับ จากนักเตะที่เกือบจะดับกับบาร์ซ่ากลับมาเกิดใหม่กับปารีสและก็เฉิดฉายฟอร์มนะครับพาปารีสประสบความสำเร็จคว้าถ้วย ยู ซี แอล สมัยแรกจนพาเจ้าตัวเนี่ยคว้าบัลลงดอร์ได้ในปีนี้ครับผมถือว่าสุดยอดจริงๆ ถ้าย้อนไปเมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อนนะครับผมถ้าเปรียบเทียบระหว่างอุสมานเดมเบเล่เนี่ยนักเตะที่กำลังจะดับเนี่ยกับเอ็มบัปเป้นะครับผมเหลือจะเชื่อนะครับผมอุสมานเดมเบเล่เฉิดฉายขึ้นมานะครับประสบความสำเร็จคว้าบัลลงดอร์ได้ก่อนเอ็มบัปเป้ซะอีกนะครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาครับผมวาสนาก็มีด้วยนะอีกอย่างนะมันเป็นเรื่องตลกสำหรับเอ็มบัปเป้นะเพราะเขาเพิ่งย้ายออกจากปารีสไปนะครับผมแต่สุดท้ายอนาคตก็ยังมีโอกาสได้นะสำหรับเอ็มบัปเป้ครับผมก็ฤดูกาลนี้เนี่ยมาดริดก็ฟอร์มดีเอ็มบัปเป้ก็เฉิดฉายฟอร์มได้อย่างแจ่มนะครับผมฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสสำหรับเอ็มบัปเป้เหมือนกันส่วนอันดับนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับอันดับหนึ่งก็คืออุสมานเดมเบเล่อันดับสองรามินยามาลอันดับสามวิตินยาแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์อันดับสี่อันดับห้าเรียงกันมานะครับผมรามินยามาลถึงไม่ได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ก็ยังได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับผมส่วนผลงานของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับอายุในวัยเพียงแค่ สิบหก สิบเจ็ด ปีในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีวิกตอร์ยูเคเลสกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับผมในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนคว้ารางวัลกองหน้ายอดเยี่ยมไปได้อีกนะครับผมมารอดูกันครับว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นของใครครับเพื่อนๆก็ลองทายกันมาได้นะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยอยากให้ใครได้กันบ้างครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ครับผมคิดว่าเหมาะสมและคู่ควรหรือไม่ครับหรือว่ามีใครที่คิดว่าดีกว่านี้ที่ควรได้ครับ